เซตไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยจะมาถ่ายเป็น
เอ๊ยยังไม่เสร็จ
แนวทางฮะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เซ็ตดีร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเลยมาถ่ายทรงแบบรถผมเลยนะครับ ก็จัดใหม่มาเลยนี่ดำ นี่ก็เป็นชุดหน้า โอ้รถเปิดออกโคตรแรงอ่ะทุกคน
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุกรู
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฮูราบ้านหนิงแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel เช่นเคยนะทุกคนคือวันนี้นะครับผมดีมคันชมพูที่เขามาทำนะครับลูกค้ามาทำจัดสภาพร้านช่างแม็กเซฟไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยจะมาถ่ายเป็น
เอ๊ยยังไม่เสร็จ
แนวทางฮะ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เซ็ตดีร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเลยมาถ่ายเป็นแนวทางสำหรับอ่าใครที่อยากทำรถสีนี่หรือว่าโลสีนี่นะครับผมก่อนอื่นเลยดูก่อน คนข้างล่าง เฉย
ไหน
แต่เกินมันสบายเกินล้างรถแล้วล้างงี้วะ
เอากระลาอย่างเงี้ยเราใส่เครื่องใส่เครื่องอะไรเราก็ต้องใส่
ไอ้กองมึงลองทำท่าทำรถล่มใส่หัวมันดิ
โอ้ยเหี้ยตายเลยเดี๋ยวกูอ่ะ
<laughs> โอเค แต่ว่าก็จะเป็นแบบออกทรงเชงเลยแหละนะครับผมกับทรงเชงแต่ไม่เชงจ๋านะครับเครื่องกะเต็มระบบอ่าชุดชุดคิดที่ว่าหมื่นนึงอ่ะใช่ไหมแต่นี่ไม่ถึงหมื่นเพราะว่ามันเลยรวมท่อชุดอะไรวะ
แค่นี้ประมาณ ชุดเจ็ดพันเจ็ดร้อย
เออ ชุดพันเจ็ดร้อยนะครับผมชุดเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับผมก็คือนี่ครับชุดหนาจะเป็นดั้มก็คือดั้มแกให้จัดใหม่หมดเลยนะเจ้าของรถก็คือเขาบอกว่าจัดทรงแบบรถผมเลยนะครับก็จัดใหม่หมดเลยนี่ดั้ม นี่ก็เป็นชุดหนาก็เป็นพาวพอสนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นของเดิมก็คือของเดิมที่ว่าเขาติดรถมาคือรถเขาเนี่ยมันเป็นด้ามหนามาแต่ว่าเขาไม่ได้กึงก็เลยเอามาให้ช่างแม็กจัดการให้จัดสภาพจัดอะไรให้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ชุดสีสีชมพูนี่ก็เป็นชุดสีของเทียมนะครับผมไม่ใช่ของแท้ก็ถ้าอยากเบิกก็ทักไปที่ช่างแม็กได้นะครับผมสามารถเบิกให้ได้นะครับแล้วกับบังลมนี่กับบังลมเทียมนะครับผมก็ได้ทำการบีบบังลมเดี๋ยวบอกก่อนยางหนาเท่าไหร่วะยางหนาแม็กซีดอ่าอันนี้สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับผมสี่สิบห้าทับเก้าสิบก็คือทรงไม่ได้ยางน้อยแต่โคตรเตี้ยบอกเลยโคตรเตี้ยนะครับเราก็บีบีบังลมนะครับผมมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเนี่ยบีบังลมกับบีบังลมเหมือนรถทรงเชงนะครับก็ถ้าข้างหน้ามันจะเป็นแบบเรียวๆลองส่องหน้ามานะ ข้างหน้ามันจะเรียวๆนะครับเพราะว่าเราบีบบังลมมาแล้วเวลาหมอบปุ๊บลมมันจะแบบไปทางอ่ะเออลมมันจะไม่ต้านลมเหมือนดีเพราะว่าดีมซุปเปอร์ครับบังลมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็
บอกคนบอกผ่านมา
ไอ้พวก โคมไฟนี่เราก็เจาะเป็นเหมือนรถเชงเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่
ที่จริงอ่ะไฟหน้าก็ไม่ได้ใส่หรอกแต่ว่าทางแถวบ้านผมอ่ะมันเทสรถไม่ได้ถ้าไม่มีไฟนะครับเพราะว่ามืดมากนะก็เลยต้องใส่ไฟก็เดี๋ยวถ้าแกจะเอาไปเชงไปอะไรกันเดี๋ยวค่อยถอดไฟออกแฮนด์ก็เป็นแฮนด์เล็กนะครับไม่ได้ย่นแฮนด์เล็กปกติไม่ได้ย่นเลยครับ นี่คือรถเขามาสภาพดีๆช่างแม็กจัดให้แบบสภาพนี้กลับไปเลยก็มีเบาะนะครับเบาะก็เป็นเบาะริวซิ่งโคราชนะครับผมก็ที่ผมก็มีขายอยู่นะครับใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับแปดร้อยรวมส่งนะครับสำหรับผมนะเออแล้วก็เป็นถังทรงกลางรถมันจะเป็นทรงแปลกๆนิดนึงเพราะว่ารถคันนี้เป็นถังทรงกลางถังทรงกลางเขาใส่มาอยู่แล้ว
ติกลาง
เออเขาใส่มาอยู่แล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มาดู
ถ้าเราติก
นี่
อยู่ข้างบนปึ๊บไปแล้วหนามมัน
ปั๊มติ๊ก นี่ครับวิธีการปั๊มติ๊กนายปั๊มติ๊กหักนะครับเราก็เสริมน็อตเข้าไปตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวเสริมน็อตนะเออเราเสริมน็อตเพื่อที่จะไม่ให้ปั๊มติ๊กหักนะครับผมก็แล้วแต่คนจะใช่แต่ว่าพูดถึงไอ้บอสถ้าเป็นอ่าถังทรงธรรมดาไม่ต้องเสริมนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น
เห็น
ถังทรงกลางถ้าเออถ้าเป็นถังทรงเตี้ยเราไม่ต้องเสริมนะครับเพราะว่ามันจะแบบปึ๊บปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้เนาะแต่อันนี้มันแบบ
ใช่
มาโลด
อันนี้มันเสมอเนาะเออมันไม่ต้องเสริมนะครับผม
ใช่
เรื่องโลดแคม
เออ ฮะไอ้ถังไอ้ปั๊มติ๊กนะ
น็อตน็อตอ่ะ
เออแล้วก็
มันมาโลดดีสุด
อาร์มอาร์มย่นแชมป์นะครับผมดูอาร์มย่น นี่ครับเป็นอาร์มย่นถอยหูโชคนะครับผมอาร์มย่นของผมเองใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แต่ว่าแม่งไม่พอกันเลยของมาเท่าไรก็ไม่พอนะครับผมก็ดูที่ผลงานเอาละกันครับว่าทำไมของถึงไม่พอเออใครอยากใส่ก็สนใจก็ทักเฟซมานะครับสามารถสั่งจองได้ทักมาช่วงสิ้นเดือนน่ะมันจะมีของสิ้นเดือนอ่ะเออเพราะว่าของจะมาต้นเดือนทุกต้นเดือนนะครับของจะเข้านะครับผมแล้วก็เป็นคันนี้เป็นโช้คพอดสองแปดศูนย์นะครับโช้คพอดสองแปดศูนย์นะเออมันจะมีหลายงานมากโช้คพอดอะช่วงนี้แม่งหายากมากนะครับผมใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อกับเรานะครับส่วนท่อเป็นท่อโบโซนอกไม้นะครับมาดูฝั่งนี้เบล
ไม่เปิดดูรังเพื่อนของกู เรื่องความบุกของเขาเป็น เรื่องมันบุกของพวกของเราหมดเลย
นะครับท่อโบโซนอกไม้นะครับนี่ไอ้ท่อใบนี้ก็คือไอ้เจ้าของรถเขาใส่มาอยู่แล้วนะครับผมก็คืออันนี้เขามีท่อมาให้แล้วนะครับผมเรารถกับทรงมาอย่างงี้ก็แค่ให้มาจัดทรงเพิ่มให้ให้เป็นสไตล์รถทรงผมจังหน่อยเออทรงเชงเราในเครื่องนี่ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับไอ้นี่ช่างแม็กผ่าเครื่องทำเครื่องเล่นให้ใหม่หมดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้สั่งหรอกแต่เขาอยากได้แบบสเต็ปแบบ ห้าสามเต็มระบบนิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ถามว่าแต่ว่ามันสเต็ปเชงเลยไหมก็เชงเลยแหละนะครับผมก็สามารถเชงได้เลยแหละถ้าเชงก็ต้องบอกแบบว่าถ้าจะเอามาทำเชงก็ต้องบอกไล่ดีๆนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆนะว่าจะเอาไปเชงหรืออะไรเงี้ยเอออันนี้แกขนาดจะเอาไปไว้ขับเล่นแหละแต่ไม่รู้แกจะขับเลยไหมมาเดี๋ยวฟังเสียงกันจังหน่อยนะครับผมเสียงเครื่องอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าเขาทำเครื่องเล่น
เรียนดีไหมลูกแก หรือพาไหมก็
นะ
พาไหมยกเครื่อง
เออแต่ว่าเดี๋ยวจะลื้อเช่งให้ใหม่นะครับผม
โยกเข้าหลอกแล้วเนาะ
โอ้พ่อ
บ่มี
มาดูฝั่งนี้เบล เบล
เบิ่งเสียงเครื่อง
เสียงเครื่องโคตรดังอ่ะ มันก็แรงเกินไป ไปเดี๋ยวเราไปให้เบล ลอง test ออกตัวเยอะหน่อยไอ้นู่นแหละเนาะไปดูว่ารถมันจะเต็มดีไหมหรือว่าช่วงการออกตัวการอะไรมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปเจอกันในป่า นี่เราก็อยู่ในป่าไม่ใช่หรอเดี๋ยวให้ดูทรงรถกันดูทรงรถกัน
เฮ้ยเครื่องคนดังเลยว่ะเมื่อคืนไปลอง
เออ ต้องต้องได้ผ่าเครื่องใหม่อีกรอบนึง เพราะว่ามันก็ต้องผ่าเช็คอยู่แล้ว นี่ครับทรงรถก็อยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับเป็นแนวทางสำหรับใครที่ว่าอยากทำรถหนักทรงนี้นะครับผมเออก็ข้างหน้าโหลดเท่าไหร่วะสี่นิ้วเนาะตัดแกน
ทีนี้ผมบอก
ตัดแกนสี่นิ้วแผงคอตัดนะครับผมนี่ยึดน็อตประมาณนี้ยึดน็อตรูเดิมเลยครับแผงคอตัดครับ บางคนสงสัยว่ายึดน็อตยังไงครับรูเดิมเลยครับนี่ตะแกรงคอยดูดิ นี่ครับรูน็อตไอ้รูน็อตแล้วก็ยึดน็อตตรงนี้รูเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้เบล test ออกตัวให้ดู นี่เบลกำมาดับโอ้ไม่ต้องยกล้อนะไม่ต้องยกล้อหรอก ลงรถประมาณนี้เลย โอ้รถเปิดออกโคตรแรงอ่ะทุกคน เปิดโคตรแรงอ่ะ เนี่ยถ้าใครถ้าใครแบบว่าเขาดูเป็นนะเขาจะรู้ว่ารถเปิดแรง ถ้าแบบคนที่เขารู้นะเออ ถ้ารถเปิดไม่แรงนี่เปิดมันจะออก รถมันไม่สมบูรณ์อ่ะเออแต่นี่มันได้แล้วรถเปิดมันเปิดแรงดี
มันออกนะ
บอกบอก
เมื่อกี้ควันเนี่ย ควันยาง
คนยาง มันฟรีไปตั้งแต่นี่เออมันฟรีไปตั้งแต่นี่
ออก เออมาขับวันก็โลกไข่อีก
เห็นไหม
เออเพราะว่ารถไฟมันร่วมแม่งปัดไม่
เอามาเทสักสองสามรอบ อันนี้เขาเรียกว่าเอาหนายางทิ้งนะครับผมเบิร์นออกดิเบิร์นยางออก เบิร์นหนายางออกกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา หนึ่งสอง นี่ครับมันต้องเบิร์นหนายางออกเพราะยางมันโดดด้วยทุกคนเวลาเราวิ่งอ่ะ นี่สองเกียร์เบาๆนะครับ นี่ เบรกว่าอยู่เลย สำหรับแนวทางเออห้าสามห้าสาม ให้สนใจก็สามารถส่งมาทำกับผมได้นะนั่นแหละไม่ได้แอค พอวิ่งได้ทุกคนพอวิ่งได้ นี่ ตรงอ่ะประมาณนี้เลย นี่ครับเรือนเดิมนะ นี่ครับเรือนเดิมเบิ้ลดิเบิ้ลดิ น่าจะซีลก้านวาล์วขาดแหละ
ไม่เราข้อดอกน่ะ
เออ น่าจะซีลก้านวาล์วขาดเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอะไรใหม่เปลี่ยนซีลก้านวาล์วใหม่
ก็เป็นแรงโคตรแรงเลยว่ะ
แรงบอก บอกวิธีออกตัวน้องๆหนูๆดิไปเดี๋ยวสอนออกตัวกันหน่อย
ไม่ออก ไม่ออกไง
แบบออกตัวแบบเบลอะออกยังไงวะ เดี๋ยวบอกเลยบอกเลย มันต้องนั่งก้นหนาไว้นะเบลนะ
ต้องนั่งกดหนาไว้เอาเนี่ย
เออ
เอาดากจูนี่ตรงนี้ไว้
เออนั่งก้นหนาเลยอ่ะนี่นี่ก้นหนาอย่างนี้เลยแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไว้ข้างหน้าใช่ไหม
แล้วก็ แช่
ทิ้งน้ำหนักข้างหน้าเราเบิ้ลเวลาเบิ้ลเราเวลาเบิ้ล
เราเบิ่นรอดูดูรอบมันน่ะ
เออฟังรอบ
ฟังรอบว่ารอบเครื่องมันยังไง ต้องคุ้นกับรถด้วยเราก็
เออ เออ
หาจังหวะเรากาตัวดีๆว่ารถพุ่งปุ๊บเราต้องผ่อนได้
เอาเดี๋ยวเบลเบลออกรอบประมาณไหนเสียงคันเร่งสามไหม
คันเร่งแรกเลย
ใช่ไหมเออเดี๋ยว
แล้วก็กระแทกออกคันเร่งหมดเลยอ่ะ
เออเออเอาลองลองอันนี้เดี๋ยวลองลองดูมือเบลนะ ไปเดี๋ยวลองลองออกลองออกให้ดู เกียร์เกียร์นี่เหยียบข้างไว้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวข้ามไปเลย
เออเดี๋ยวให้ดูคันเร่งเดี๋ยวให้น้องดู นี่ครับ ก็ นี่ครับก็ให้ดูชัดๆแล้วนะว่าเวลาออกคันเร่งต้องบิดยังไงนะครับผมก็นี่เบลมันออกให้ดูแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวอีกรอบนึงรอดูการปล่อยเกียร์ว่ามันปล่อยยังไงเออ อีกรอบนึงอีกรอบนึงดูวิธีการปล่อยเกียร์ว่าปล่อยยังไง รถมาว่ะ เอาเลยเอาเลย เห็นไหมทุกคนก็คือตอนปล่อยเกียร์ต้องปล่อยแบบว่ายกตีนขึ้นในสุดเลยนะครับผมเลยยกเท้าขึ้นนั่นแหละยกขึ้นในสุดเลยไม่ต้องกลัวว่ารถจะยกล้อนะครับผมถ้าเรากดข้างหน้านะนี่ห้าสามนะแต่ว่าเฮ้ยแม่งร้อนแดดจัดเลยเออแต่คือแบบ ยกยกยกเท้าขึ้นในสุดเลยนะครับผมแล้วเราก็ปล่อยเกียร์ออกไปนะครับแล้วก็รถมันจะฟรีฟรีแบบออกปานไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะยกล้อนะครับผมไปเดี๋ยวกลับบ้านกันรอด ไปเจอกัน โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ไพ test ให้ดูแล้วนะครับผมว่า รถมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้ารถแรงเนี่ยตอนออกตัวเสียงมันก็จะเต็มประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะบอกไปก่อนก็คือ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เครื่องอ่ะ
อ่า เครื่องยังไม่สมบูรณ์เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดดูจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นนี่ คือต้องมันเครื่องมันต้องดีกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็คือเรา test ปั๊บเพื่อที่จะฟังเสียงว่ามันจะเป็นยังไงเราเราไปลงพื้นปุ๊บรถมันจะวิ่งยังไงนะครับผมเราก็เราเราก็จะมาแก้ไขจุดที่ว่ามันบกพร่องนะครับผมไม่ใช่แบบว่าคือส่งงาน ประกอบส่งเลยไม่ใช่นะครับผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมลูกค้าทุกคนกับเท่ากันทุกคนไม่ใช่แบบว่าแม็กไม่ได้ทำแต่รถผมดีนะครับผมก็ไม่ได้ว่าทำแต่รถไอเบลดีทำแต่รถไอโก้ดี ทุกคนที่เอามาทำที่จ่ายตังค์ทำดีหมดทุกคนนะครับผมโอเคเอาคลิปดีประมาณนี้ครับทุกคนก็ฝากเป็นแนวทางนะครับผมก็โหลดหน้าสี่นิ้วครึ่งเออสี่นิ้ว ตัดแกนตัดแกนหน้าเออตัดไม่ใช่ตัดแกนนี่เออตัดแกนสี่นิ้วแล้วก็ตัดแผงคอนะครับผมข้างหลังก็สองแปดศูนย์นะครับแล้วก็อาร์มยนต์แชมป์ที่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็เบาะริวเลสซิ่ง โคราชนะครับผม ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า see you again tomorrow ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะ บ๊ายบาย
รอ